สวัสดีครับ ชื่อปอนนะครับพานุพงศ์นวิไลครับ มาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐศาสตร์ครับ ตอนนี้ทำงานอยู่มาสเตอร์พีซครับ โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซความพร้อมในวันนี้อ๋อพร้อมมากเลยครับ ดูแต่งองค์ทรงเครื่องครบเลย <laughs> ก็ให้ attitude นะครับ ให้ mindset แล้วก็ให้ความรู้ในการที่ใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ความประทับใจตลอดการเรียนก็คือประทับใจทั้งอาจารย์มหาลัยแล้วก็เพื่อนๆครับ เพราะว่าให้ทั้ง mindset ที่ดีในการใช้ชีวิต ความภูมิใจนะครับ ภูมิใจมากนะครับที่ได้เรียนที่นี่นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าได้ความรู้อะไรเยอะ แล้วก็เอาไป adapt ในชีวิตประจำวันได้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ สาขาพละศึกษาค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็น marketing แต่ว่าไม่ได้เป็นครู พร้อมเต็มร้อยค่ะ เพราะว่ามีการซ้อมแบบรับซ้อมใหญ่มาแล้วด้วย ให้หลายอย่างเลยอะประสบการณ์ด้วยนั่น ซึ่งตัวพี่เองเป็นนักกีฬาของมหาลัยด้วย เขามอบให้เราหลายอย่างมาก เนี่ยค่ะ ก็ได้เกียรตินิยม เคล็ดลับการได้เกียรตินิยมนะคะ ตั้งใจเรียนอ่านหนังสือเยอะๆ ส่วนมากก็ได้จากคะแนนสอบ
ชื่อนายมงคลเรืองรัตนทรัพย์ครับ มาจากสาขารัฐประศาสนศาสตร์ ชื่อย่อรปศครับความพร้อมก็เรื่อยๆนะ ไม่ได้พร้อมอะไรก็เตรียมตัวมาเท่าที่ฝึกก็ได้ความรู้ครับ ความรู้จากครูอาจารย์ แต่ก็อยู่ที่ตัวเราด้วย ถ้าตั้งใจเรียนมันก็จบมาได้ง่าย ไปแค่เรียนฮะ เรียนแล้วจบแล้วก็มารับ ตั้งใจเรียนก็พอ มีฮะความภูมิใจก็ภูมิใจที่จบจากราชภัฏพระนคร แล้วก็มีครูเก่งๆคอยสอนทำโปรเจกต์ต่างๆ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพันธิตจันทรางกูลครับ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับ คณะการจัดการสาขาวิชาการจัดการทั่วไปครับ ตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับวางระบบเกษตรครับ นอนให้เพียงพอครับ เกิน 8 ชั่วโมง มีเพื่อนที่ดีครับ แล้วอาจารย์คอยสั่งสอนตลอดครับว่าอะไรดีไม่ดี แล้วก็คอยแนะนำตลอด
ผมชื่อนายพดุงศักดิ์สมพืชผล มาจากสาขาวิทยาการจัดการ คณะวิทยาจัดการสาขาการจัดการทั่วไปครับทำกิจการตัวเองครับ พร้อมทุกอย่างเลยครับ ให้ความรู้ให้สิ่งต่างๆ ในการดำเนินชีวิตประจำวันด้วยครับ ได้เพื่อนใหม่ได้คุณครูที่ดีครับ ความภูมิใจก็คือมหาลัยสามารถผลักดันให้เราไปทำอย่างอื่นได้หลาย ๆ อย่างครับ
คณะมนุษยศาสตร์การจัดการค่ะ แล้วก็อยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่นเย็นดีค่ะ แอบมีฝนปรอยๆ ไม่ร้อนเท่าไหร่ ก็ยินดีด้วยที่เขาได้ประสบความสำเร็จแล้ววันนี้ แล้วก็พ่อแม่กับพี่ๆภาคภูมิใจมากค่ะ ก็ยินดีกับทุกๆ คนด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่น้องเรา ขอบคุณค่ะ
น้องมาจากพระนครสาขาคณิตศาสตร์ค่ะ บรรยากาศภายในวันนี้เหรอคะชื่นมื่นดีค่ะทุกคนที่มาร่วมงานรู้สึกตื่นเต้นดีภูมิใจค่ะ เขาเป็นคนที่แบบว่าตั้งใจทำอะไรเขาจะทำแบบจริงจังและทำให้ดีที่สุดค่ะ